ส่งมอบวันนี้ หนึ่ง คันนะคะ Highlander สี่ ประตูแต่งแม็กจัดทรงนี่ คันนี้สุดหล่อเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีเทา L Boost โมเดลใหม่ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เลือกเป็นตัว Z นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาท เดี๋ยวพาไปดูสเปคที่ลูกค้าติดตั้งมานะคะ คันนี้ก็ลูกค้าใส่แม็กจัดทรงมานะคะ เป็นแม็ก เอส ยู วี นะคะ ที อี เอส ยู วี สีเทา แล้วก็ใส่กับฝาดุมน็อตล้อสีดำ ด้านหน้าเนี้ยโหลดจัดทรงลงอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วนะคะ ส่วนยางเนี้ยจะเป็นของเลนโซ นี่ ด้านหลังเหมือนกันเลย ลูกค้าใส่เป็นล้อแม็กลายเดียวกันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี้ยโหลดแล้วก็ย้ายแหนบลงประมาณ สาม นิ้วนะคะ นี่ คันนี้สุดหล่อเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ตัว Z ได้เบาะหนังมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เลย นี่ คันนี้ก็พร้อมส่งมอบเลยนะคะ ลูกค้านะคะที่อยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ให้ทักมาหาเกดเลยนะคะ